วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาบำรุงต้นนี้กันนะคะ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นตระกูล Alocasia นะคะ นี่นะคะ มีชื่อเรียกว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโบราณนะคะ แก้วสารพัดนึกโบราณนะ มันแตก พุ่มแตกกอมาแบบนี้นะคะ แต่วัสดุปลูกมันยุบไปครึ่งนึงเลยนะคะ มาดูวิธีการบำรุงกันนะคะ ว่าถ้าต้นไม้มันแตกกอแบบนี้แล้วเราไม่อยากให้แยกนะคะ เราจะต้อง ใช้วิธีไหนในการบำรุงนะคะ ตัวนี้วัสดุปลูกมาดูกันเลย ก็คือตัวสีดำๆตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่บ้านเราใช้เป็นหลักก็คือมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนเนี่ยเวลาที่เราใช้เป็นปุ๋ยบำรุงนะคะ มันจะค่อนข้างให้ต้นไม้เนี่ยแตกกอง่ายนะคะ แล้วก็มันจะเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ เป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงที่ดีมากสำหรับใครที่แบบไม่ได้ใช้เคมีหรือไม่ได้ใช้เป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสำเร็จนะคะ ก็ใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นการ บำรุงตัวต้นไม้เนี่ยครบสูตรเลยนะคะ ในประเภทปุ๋ยอินทรีย์นะ แล้วก็มาดูกันนะคะ อันนี้คือป้อมเติมไปหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นวัสดุปลูกของ ตระกูล Alocasia เนี่ยมันต้องโล่ง โล่งเบาน้ำผ่านง่าย ไม่ชื้นไม่แฉะไม่ขังนะคะมะพร้าวสับเป็นหลักเลยค่ะ มะพร้าวสับเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ใส่สลับไปกับตัวที่เป็นเพอร์ไลท์หรือแกลบก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็น ใบก้ามปูนะคะ เล็กน้อย คือมะพร้าวสับจะเป็นหลักนั่นเองนะคะสำหรับวัสดุปลูกตระกูล Alocasia นะคะ ตัวนี้กระถางเนี่ยมันเป็นกระถาง8ใช่ไหมคะ กระถาง8เราก็เปลี่ยนมาเป็นกระถาง10เห็นไหมอันนี้เตรียมกระถาง10ไว้ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเติม นี่เติมลงไปเลย ประมาณนึงก่อน นะคะ คือปุ๋ยอะให้อยู่ด้านล่าง คือตรงนี้คือหยิบปุ๋ยมูลไส้เดือนมาเป็นกำๆนี่แหละ เนี่ยค่ะดำๆเนี่ย ปุ๋ยมูลไส้เดือนแหละ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการ พลิกกระถางกัน แตกกอค่อนข้างเยอะเลย ก็บำรุงหนักๆนิดนึงค่ะ การเติมปุ๋ยนะคะ ถ้าอยากให้เขางามๆสวยๆเนี่ยก็หมั่นเติมปุ๋ยดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้วัสดุปลูกค่อนข้างร่วนซุยใช่ไหมคะ มันก็จะยุบง่ายแบบนี้ค่ะ แต่มันก็รากก็เดินดี นะคะโป่งๆแบบนี้ ใบขอบๆเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นค่ะ เวลาเราเติมปุ๋ยเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลย เติมลงไปเลยนะคะ เคาะกระถางนะคะ เดี๋ยวมันก็หล่นไปด้านข้างเอง แก้วสารพัดนึกโบราณนะคะ มันจะใหญ่เป็นเมตรเลยนะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ป้อมปลูกมาตั้งแต่เขาแบบต้นเล็กๆอะค่ะ จนมันแตกกอแล้วนะคะ เป็นตอนแรกมีแค่ต้นเดียวค่ะ แล้วมันยุบไปตอนช่วงหน้าร้อน พอยุบไปเสร็จแล้วปุ๊บ พอฝนเนี่ยค่ะ มันชื้นดีใช่ไหมคะ มันก็ขึ้นมาแล้วก็แตกมาเป็นกอๆแบบนี้นะคะ พอค่อยๆแตกขึ้นมา เพราะว่าความชื้นมันได้ เขาจะชอบอากาศที่มันมีความชื้นค่อนข้างสูงอะค่ะ ตระกูล Alocasia นะ ต้องชื้นๆเย็นๆ Alocasia เนี่ยปราบเซียนอยู่นะ ตายไปก็เยอะค่ะเลี้ยง โอเค ไม่ต้องไปกดเลยนะคะ เดี๋ยวพอมันยุบก็ค่อยๆเคาะๆเบาๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ลงไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปดูสูตรน้ำลดกันนะคะ เพื่อให้ต้นไม้มันฟื้นไวกันนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ สูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะทำไว้ติดสวนนะคะ เวลาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนี่ย ผสมลงไปในน้ำค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ลดลาด ลงไปในต้นไม้ให้ชุ่มชื่นเลย นะคะ เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเฟรชนะคะ แล้วก็รากเดิน ในกระถางใหม่ได้ไว แล้วสังเกตดูนะ ถ้าวัสดุร่วนซุยจริงๆ มันจะไหลลงมาอย่างนี้ เห็นไหมมันต้องประมาณนี้เลย ถ้าปลูก Alocasia นะคะ น้ำต้องออกจากกระถาง น้ำจะไม่ขังนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางบำรุงต้นไม้กันดูนะคะ ถ้าเกิดว่า เขา เปลี่ยนไซส์นะคะ แล้วก็แตกกอมาแบบนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนพื้นที่แล้วก็ปุ๋ยบำรุงให้เขานะคะ ไปลองทำกันดู